สวัสดีค่ะ จันบีนะคะ วันนี้ค่ะ จันบีจะนำมีดสุดพิเศษนะคะ ในตระกูลของคุกคลีนะคะ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ จากหลายๆคลิปของอาจารย์บีนะคะ แต่วันนี้จะมีตัวพิเศษมานั่นก็คือ Mini Khukuri ค่ะ ดูนะคะ คุกคลีหรือคุกคลีก็ได้นะคะ อาจารย์บีชอบเรียกคุกคลี อันนี้คือแบบว่าน่ารักมากๆสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบใบที่ใหญ่เกินไปนะ และอยากจะพกพาง่ายนะ อันนี้คือแบบว่าน่ารักมากดูสิใบอันนี้นะคะ อยู่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ด้ามอีก ห้า นิ้วนะคะ รวมเป็น สิบสาม นิ้วนะคะ เป็นมีดที่สามารถพกพาได้น่ารักกระทัดรัดสะดวกนะคะ และทำงานได้แบบว่ารอบด้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะลุย จะงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะ สำหรับคุกคลีตัวนี้นะคะ และดูสิคะถือปุ๊บเนี่ยก็ดูน่ารักสง่างามนะคะ สามารถดูใครเห็นก็ต้องทักอะค่ะว่าถ้าถ้าคุณถือคุกคลีมินิไปเนี่ย ก็สามารถดูเป็นมิตรนะคะ แล้วก็ดูสง่างามด้วยนะคะ ดู อ่า อาจารย์ให้ดูรอบนอกก่อน นี่นะคะ อันนี้เป็นด้ามไม้นะคะ ด้ามไม้แดงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะชักใบให้ดู ปุ๊บ อื้อหือ ดูสิคะ คือแบบว่าหลงรักมากๆเลย และอาจารย์เชื่อว่าถ้าใครได้เป็นเจ้าของก็จะต้องหลงรักเหมือนอาจารย์บีนะ ใบเนี่ยค่ะ ดูมีการฉลุลายต่างๆ ก็แล้วแต่รูปแบบนะคะ อ่า เงากริบนะคะ อ่า ให้ดูอย่างนี้ก็จะเห็น อ่า ตรงนี้เป็นด้ามไม้นะคะ ไม้แดงสวยงามค่ะ กันก็จะมาถึงนี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะหลุดหรือเป็นอะไรแน่นอน มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองนะคะ ดูสิคะ สวยงามมากๆค่ะ ใบกระชับนะคะ จับ อืม ดูพอดีกับอุ้งมือเลย อาจารย์บีเป็นอุ้งมือผู้หญิงนะคะ สามารถเหลือพื้นที่ให้กับสำหรับมือผู้ชายได้เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ ต่อให้มือใหญ่คุณก็สามารถใช้ได้ แล้วก็จะดูดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ตัวปลอกค่ะ ปลอกก็จะเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เป็นทองเหลืองนะคะ สวยงามเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังควายนะคะ ควายน้ำเนาะ อ่า มาดูงานเห็นไหม งานจากอาจารย์บีเนี่ยจะเนี้ยบทุกเล่มนะคะ ย้ำว่าทุกเล่ม เพราะถ้างานไม่ดีอาจารย์บีไม่สั่ง อาจารย์บีไม่ใช้ และอาจารย์บีไม่ทำนะคะ เพราะถ้าใครสนใจฝากอาจารย์บีสั่งรับประกันว่าหนึ่งคุณจะได้งานเนี้ยบ เป๊ะปังอลังการแน่นอน เพราะถ้าไม่ดีนะไม่ผ่านอาจารย์บีนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็ชักมักค่ะ นะคะ คล้ายๆกับเป็นที่รับมีดในตัวนะคะ กรณีที่มีดเราทู่เนี่ยแล้วเราไม่สามารถที่จะหาที่รับได้ก็จะมีชักมักในตัว ก็จะเสียบเข้ามาในช่องนี้เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นคาด้าค่ะ ก็จะเป็นเหมือนมีดเล็กนะคะ อ่า นี่ค่อนข้างคมเลย อันนี้ก็จะเป็นด้ามไม้เหมือนกันนะคะ เขาจะทำมาไม้แบบเดียวกัน ก็จะใส่ไว้ในนี้ด้วยกันเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีชักมักกับคาด้าอยู่ และส่วนมีดก็จะใส่ออกมาตามนี้ค่ะ ปึ๊บ สวยงาม บอกเลยว่า โอ้โห เห็นตัวนี้แล้วหลงรักมากๆ ใครที่กำลังคิดอยู่หรืออยากได้คุกคีแต่ไม่อยากได้คุกคีใบยาวเกินไปนะคะ รู้สึกว่าใหญ่เกินไปสำหรับตัวเอง แนะนำค่ะ Mini Khukuri ค่ะ รับประกันว่าสวยงาม เป๊ะปังอย่างนี้เลย เห็นไหม สวยอะค่ะ ขนาดอาจารย์บีเป็นผู้หญิงยังรู้สึกแบบ จับแล้วยังกระชับเลยอะ อันนี้ขออนุญาตจับท่านี้ให้ดูนะ จะได้เห็นว่ามันไม่ใหญ่เกินไป เห็นไหมคะ น่ารัก ชักก็ง่ายเลย เห็นไหมคะ แป๊บเดียวพอใส่ก็เก็บง่ายๆค่ะ ปึ๊บ ง่ายเลย สวยบอกเลย ตัวนี้ก็จะราคาย่อมเยาวกว่าตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะ เห็นไหมคะ งานจะค่อนข้างเนียบมาก ใครสนใจเนี่ยก็สามารถฝากอาจารย์บีสั่งซื้อได้นะคะ โอเค แต่ไม่ต้องมาขอซื้อตัวนี้นะ เพราะไม่ขายนะคะ ตัวนี้ แต่ฝากสั่งซื้อได้ โอเคนะคะ อ่า ฝากไว้ด้วยค่ะ ใครอยากได้มีดดี มีดสวย มีดมีเสน่ห์ มีมนต์ขลังในตัวเอง ต้องสั่งจากอาจารย์บีเท่านั้นนะคะ อ่า โอเค ถ้าสนใจนะคะ ฝากสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด โทรมาสอบถามนะคะ ใครอยากรู้ก็โทรมาสอบถามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ